สวัสดีเพื่อนๆชาว ROG Ally ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ครับก็มาทดสอบเกม Cyberpunk นะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาเราดูที่ปรับค่าก่อนนะครับ ตอนนี้ปรับไว้ที่ สามสิบ วัตต์นะครับ เทอร์โบ เสียบที่ชาร์จแบตนะครับ frame rate ขึ้นที่ หกสิบ นะครับ แต่ถ้าเราใช้ สิบห้า วัตต์เนี่ย ก็จะวิ่งที่ประมาณ frame rate เนี่ยจะวิ่งประมาณ สี่สิบ ถึง ห้าสิบ กว่าๆนะครับ มันจะสวิงนะครับ ถามว่าเล่นได้ไหมได้นะครับ สิบห้า วัตต์ เนี่ยก็เล่นได้นะครับ แต่ถ้าไปที่ หกสิบ วัตต์เลยเนี่ย เอ้ย สามสิบ วัตต์เลยเนี่ย ก็จะขึ้นเกือบ หกสิบ frame rate เลยนะครับ เนี่ย อย่างนั้นยันเลยนะครับ จี พี ยู วิ่งที่ เก้าสิบสาม นะครับ ซี พี ยู วิ่งที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ อันนี้เราไม่ได้อยู่ในเมืองนะ เราอยู่ในตึก มันเลยอาจจะยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มันอยู่ในตึก พอเราเข้าเกมมาแล้วเนี่ย เล่นได้เลยนะครับ เข้าเกมได้เลย เดี๋ยวลองถอดที่ชาร์จแบตไหม โอเค ลองถอดดู โอเค ถอดที่ชาร์จแบตแล้ว ก็จะเหลือ ยี่สิบห้า วัตต์เทอร์โบนะครับ ก็ frame rate ลงมานิดเดียวนะครับ ประมาณ สอง สอง สาม frame rate นะครับผมว่าที่เหลือก็ทำได้ดีนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ลองยิงดู ก็ไม่กระตุกนะครับ ไม่ติดอะไรนะครับ ก็ถ้าอยากให้ทดสอบเกมอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็สนใจสินค้าเจ้าตัวอะไรตัวไหนก็ลองดูที่โพสต์ได้เลยนะครับ ถือว่าช่วยกันสนับสนุนกันนะครับ
That all you got? Where I'm aiming! And him!
Gas is still falling. Clean it up, clean it out.
ลื่นๆนะครับ บอกเลย เล่นได้ลื่นๆ
Don't want to be bringing the target out under fire, and definitely don't want a slug in your back.
No way. Not neither. Go! Almost got me!
โอเคนะครับ เล่นได้ลื่นๆเลยนะครับ ก็สำหรับเจ้าตัว Cyberpunk นะครับ ก็ขอจบการทดสอบเกม Cyberpunk เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ดูผมเล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน ตอนนี้ frame rate กดดีที่ประมาณสาม สี่สิบ นะครับ สี่สิบแปด ก็ ถ้าเกิน สามสิบ อะ ถือว่าเล่นลื่นแล้วนะครับ เยอะอะไรขนาดนี้
Room he's in looks out on the balcony. Got a window on the left. Success to clear the lock.
Mano, get his attention. I'll do the rest.
Back on the door.